ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยนะครับรอบนี้ผมจะมา unbox นะครับก็คือผมจะมาแกะกล่องก็คือเป็นอุปกรณ์กล้องนะครับที่ผมสั่งมาจากออนไลน์เนาะ ผมก็ไม่เคยสั่งนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมสั่งมานะครับ เนี่ยครับ สั่งมาแล้วก็คือเรามา unbox พร้อมกันเลยครับ แกะกล่องพร้อมๆกันเลย ก็คืออุปกรณ์เนี่ยครับที่ผมสั่งมาเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์สำหรับกล้อง Action Camera นะครับ ผมก็สั่งมาสองอย่างครับ โอ้ร้านนี้เขาก็ห่อหุ้มมาดีนะครับ นี่ครับ หนาปึก แล้วก็นี่เลยครับจากร้านเดียวกันเลยเป็นสองชิ้นนะครับก็คือเป็นอุปกรณ์กล้องที่เป็นเซตใหญ่เลยแล้วผมสั่งตัวนี้ครับมาต่างหากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอามาติดกับ ตัวที่เป็นตัวล็อกยื่นของตัวสปอตไลท์อะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุมกล้องใหม่อะไรใหม่นะครับผมก็สั่งมาแล้ว เนี่ยครับ ก็ถือว่าโอเคแล้ว เราก็มาแกะหีบห่อตัวที่เขาหุ้มมาก่อนนะครับ ผมก็สั่งมาเป็นเซตอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างอุปกรณ์อยู่ในนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปหากล่องหรือซื้ออะไรเพิ่มนะครับก็คือมาเป็นเซตอย่างนี้เลย ก็ถือว่าเวลาเราไปออกทริปไปไหนมันสะดวกดีครับ ถึงผมจะไม่ใช่มืออาชีพนะครับแต่ผมว่าการที่เรามีอุปกรณ์อะไรเงี้ยนะครับเวลาเราจะ ปรับมุมกล้องหรือเราจะถ่ายอะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างสะดวกดี แกะออกมาแล้วนะครับ ตัวแรกเลย ก็จะมีสองชิ้นครับเป็นตัวแรก เนี่ยครับ ก็คือตัวเนี้ย ก็คือเราสามารถต่อเข้ากับตัวแฮนด์ได้ตัวที่เรา มันคือมันสะดวกหลายอย่างครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ยไปติดกับ น่าจะเป็นการตกของ เอ็น เอส อาร์ ก็ได้นะครับที่ผมคิดคิดเอาไว้เนาะแล้วก็จะเป็น ตัวติดสปอตไลท์อะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนมุมกล้องแบบเนี้ย เนี่ยครับ แล้วเราก็เอาอุปกรณ์กล้องเนี่ยครับ ต่อเข้าแบบนี้เลย แล้วเราก็เอากล้องอีเคนมาใส่ได้เลยเนี่ยครับ เราก็จะได้มุมมองอีกมุมมองนึงนะครับ เพราะว่าผมลองใส่อีกมุมมองไปแล้วมันก็ค่อนข้างโอเค แต่คือมันสั่นแต่อันเนี้ยมันจะเป็นมาตรฐานกว่ากันเลยเห็นไหมครับ เป็นน๊อตยาวๆเนี่ยครับ แล้วอุปกรณ์อ่ะแข็งแรงดีครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวคลายนะครับ แน่นมากแน่นน้อย แล้วตรงนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ มันจะเป็นเสียงแก๊กๆเนี่ยก็คือมันจะเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นตัวล็อกอะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมสั่งมาจากร้านออนไลน์นะครับ ราคาก็พอได้ เนี่ยครับ อย่างนี้เนาะ เนี่ยครับ แล้วเราก็เอากล้อง Action Camera มาเสียบได้เลย อย่างเงี้ยครับ ผมก็ถือว่าสั่งของออนไลน์มันก็ ราคามันก็น่าคบหาดีครับ ราคาไม่แพง ตัวนี้จากร้อยกว่าบาทก็ไม่ถึงร้อยครับ เราก็มาแกะกล่องกันเลยครับ โอ้โห เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย พอได้ครับ พอได้ เราก็เอาทีละอย่างเลยเนาะ อันนี้ก็ครับ เป็นไม้เซลฟี่สำหรับต่อกล้อง Action Camera ส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นตัวหนีบเนาะ หนีบกับกระ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวหนีบกับกระเป๋า เราหนีบกับกระเป๋าก็ได้อะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะ เนี่ยครับ เห็นไหม แล้วเราก็เอากล้อง Action Camera เสียบตรงนี้เลยครับ เนี่ยผมก็ถือว่ามันก็โอเคครับ ตัวนี้จริงๆเซตเนี้ยมันราคามันประมาณ ห้าร้อยเกือบหกร้อยอะครับ แต่ว่าผมได้ช่วงที่เขาจัดโปรโมชั่นลดราคาดีนะครับ เนี่ย ส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต่อเข้ากับ แฮนด์รถหรืออะไรต่างๆได้ครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวความยาวก็คือ กล้อง ที่ผมจะเอาติดกับหมวกกันน็อกนะครับ เวลานั้นน่ะเราต่ออย่างเงี้ย มันก็จะได้อีกมุมมองนึง เนี่ยครับ เขาก็จะมีเป็นตัว สาม เอ็ม มาให้ แล้วก็เป็นตัวเนี้ยครับ ถือว่าดีอ่ะ อุปกรณ์ของกล้อง Action Camera นะครับ ที่มันจะเสียบ่อยๆคือจะเป็นตัวพวกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นตัวแบบอ่อนๆแบบเนี้ย มันจะเสียง่ายๆเลยครับเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเราสังเกตดีๆมันชอบหักของผมนี่หักไปหลายตัวครับ ซื้อยิบซื้อย่อยแล้วเราก็ ใช้กาวร้อนอะไรเงี้ยครับ มันก็อยู่เหมือนกันแหละแต่มันก็พักเดียวครับ โอ้เยอะเหมือนกันเนี่ย ตัวต่อมาครับ ตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยเนี่ยเพิ่งเคยเห็นครับ เนี่ยครับ อุปกรณ์เยอะมากเลย ดูอุปกรณ์แล้วก็น่าจะประมาณสักห้าสิบกว่าชิ้นนะครับ เนี่ย ถือว่าโอเคครับ เนี่ยโห ราคาไม่แพง ราคาน่าคบหา ไอตัวเนี้ยครับ ผมก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปติดกับ หน้าหมวกกันน็อกเนาะ มันก็ได้อีกมุมมองนึงผมว่ามันก็ดีครับ เนี่ย อย่างนี้เนาะ ซื้อทีเดียวคุ้มครับ ดีกว่าเราไปซื้อยิบซื้อย่อยเนี่ย ตัวนึงก็หลายบาทครับ ซื้อเป็นเซตอย่างเงี้ยจบกว่า มันได้ความคุ้มได้อะไรเงี้ยครับ คุ้มกว่า คุ้มกว่ากันเยอะเลย ส่วนอัน ส่วนตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัว ของคอแล้วก็รัดกับเอวครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นอะไรเนาะอ๋ออันนี้เป็นตัวเข้ากับข้อมือครับ เนี่ย แล้วเขาสามารถปรับมุมได้หลายอย่างด้วย ตอนเวลาเราซื้อกล้อง Action Camera เนี่ยนะครับ เขาก็มีอุปกรณ์มาให้แหละ แต่อุปกรณ์นะมันจะค่อนข้างน้อยนะครับ มีแค่ พอใช้ได้อะครับ แต่ถ้าเราจะแบบต้องการใช้แบบ advance แบบอะไรเงี้ยครับ มันก็ต้องซื้อแบบเป็นเซตอย่างนี้แหละครับ ตัวต่อมานะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นี่เองเนี่ยครับ ตัวเนี้ยเราก็ไปติดกับตัวกระจกนะครับ แล้วตัวนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยเอามาเสียบได้เลยนะครับ ก็คือกล้อง Action Camera e เคนของผมเนี่ยคือไม่ใส่แบตแล้วเราใส่สาย ยู เอส บี นะครับ แล้ว เอาไปเสียบกับช่องจุดบุหรี่ช่องอะไรเงี้ยครับ มันก็ สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ ใช้เป็นแบบขาโหมดเนาะ เยอะจริงๆครับ นี่ยังผ่านไปไม่ถึงครึ่งเลยอะ <laughs> เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราสามารถจะเอาไปแปะกับอุปกรณ์ได้ต่างๆนะครับ ถังน้ำมันเอยอะไรเอยได้หลายอย่าง ช่องแรกผ่านไปนะครับ นี่ครับ โห ตอนแรกผมนึกว่าแทงปืนฉีดน้ำนะเนี่ยครับ ไม่ใช่ <laughs> เนี่ยครับเขาก็จะมีสายมาให้เนาะ ก็คือเป็นตัว เวลาเราถ่ายในน้ำเนี่ยนะครับ เพื่อไม่ให้กล้องมันจมน้ำตัวนี้ครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นทุ่นลอยเนาะ เนี่ยครับ ถือว่าโอเคดีนะ ซึ่งอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ผมก็เล็งอยู่นานแล้วครับ จะซื้อไม่ซื้อดี แต่ผลสุดท้ายตัดสินใจซื้อดีกว่าครับ จบกว่า ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวครอบหัวนะครับ เดี๋ยวผมลองครอบดู โอ้โห ของใหม่มันแน่นอย่างนี้นี่เองครับ แน่นมาก เนี่ยครับ โอ้โห ตอนแรกผมนึกว่าอุปกรณ์ส่องกบอะเนี่ย เนี่ยครับ แล้วเราเอากล้อง Action Camera ถ่ายนะครับ เราก็สามารถทำอย่างอื่นไปถ่ายไปได้ด้วย มันก็สะดวกดีครับ ยิ่งถ้าเป็นอุปกรณ์แบบนี้นะครับ สำหรับแบบคนแบบสายตกปลาหาปลาอะไรเงี้ยครับ โอเคเลยถ่ายคอนเทนต์ไปได้ด้วยเนาะ ก็ถือว่าดีครับเนี่ย อันไหนดีผมก็บอกว่าดีครับ อันไหนไม่ดีมันก็บอกว่าไม่ดีเนาะ ส่วนอันนี้เขาก็ให้เป็นกาวสองหน้าแบบชนิดแบบโฟมมาให้นะครับ มีอยู่ประมาณสิบกว่าชิ้น ส่วนตัวนี้ก็เป็น สายรัดข้อมือครับ เป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็เป็นสายปรับ แล้วก็มีถุงมาให้นะครับ ถุงใส่อุปกรณ์เล็กๆเนี่ยเพื่อไม่ให้มันหล่นหายเนาะ แล้วอุปกรณ์ตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ขาตั้งกล้อง ขนาดเล็ก คือตัวเนี้ยมันสามารถแบบโอเคครับ ผมว่าตัวเนี้ยมันมีตัวแบบขอบๆเนาะ เวลาเราวางนะครับ มันก็ กล้องเรามันจะได้ไม่ล้มครับ เป็นอุปเป็นอุปกรณ์ปรับเนี่ยมันก็โอเคครับ มันเป็นอุปกรณ์ปรับถือว่าโอเคเลยครับ แต่มันก็ ถือว่าโอเคนะ ราคาห้าร้อยกว่าบาทแล้วอะ กับสิ่งที่เราได้นะครับ เยอะมาก ลองคิดดูครับ ถ้าเราไปซื้อชิ้นนึง สมมุติว่าเอาง่ายๆครับ ไอตัวต่อตัวน้อยๆเนี่ยชิ้นนึงสามสิบบาทนะครับ ไปเป็นร้อยเหมือนกันนะครับ นี่ก็ถือว่าดีแล้ว แต่ตัวเนี้ยมันจะงอไม่ได้นะครับ ผมมีอีกตัวนึงก็คือจะงอเนี่ย ตัวที่งอเนี่ย ผมเอาไปงอตามต้นไม้ตามอะไรเกี่ยวได้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะงอไม่ได้เนาะ โอ้ ตอนเอาออกมาเอาออกมาได้ครับ ตอนใส่ใส่ไม่หมด เยอะ เยอะหรือไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูเลย เนี่ยครับ เยอะไหม ผมก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เนี่ยมันก็เยอะนะ ตอนใส่นี่ผมว่าใส่ไม่เหมือนเดิมแน่นอน ก็คือเราเสียเงินหลักร้อยอะครับ เซตเนี้ยก็ประมาณ ตีกลมๆก็สักห้าร้อยเนาะคือได้ช่วงที่เขาลดราคาพอดีเนี่ย ถือว่าดีแล้วครับ การถ่ายการอะไรคือบางที ผมก็อยากจะถ่ายในมุมมองอื่นมั่งเนาะแต่ว่าอุปกรณ์มันไม่ครบ ผมก็ได้แค่ตามหมวกหรือไม่ก็ใช้ไม้เซลฟี่อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือผมอะ สาเหตุที่ผมซื้อชุดนี้มานะครับ ผมก็อยากได้มุมมองใหม่ๆได้อุปกรณ์เพิ่มเติมเผื่อบางทีเราจะทำแนวแบบอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เหมาะ สำหรับมืออาชีพหรือไม่มืออาชีพก็ใช้ด้วยกันได้ครับ มันถือว่าราคาถูกมาก ขวัญทราเวลแมนแนะนำครับ ของหลักร้อยแต่ได้คุณภาพขนาดนี้นะครับ เยี่ยมจบไปแล้วนะครับ กับการรีวิวแบบเล็กๆน้อยๆเนาะอุปกรณ์แกะกล่องอุปกรณ์ของกล้อง Action Camera นะครับ ดีครับ ราคาแบบนี้ก็คือเป็นมิตรกับ ลูกค้าดีครับ เราเป็นผู้ใช้แบบนี้ก็มันก็โอเคแล้ว เนี่ยครับ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยเราก็เอาไปใช้ตามที่เราตั้งใจที่เราต้องการเลยนะครับ เอาไปติดตามจุดไหนก็ได้ คลิปหน้านะครับ ผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรนะครับ หรือจะรีวิวอะไรเนาะผมก็อยากให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกดติดตามช่องขวัญทราเวลแมนนะครับ รับชมทุกคลิปของผมด้วยครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย